สวัสดีครับ
ใช่ไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวกลับไปถ่ายรูปให้ดู
นิวแกงคอลเซ็นเตอร์
เป็นคอลเซ็นเตอร์
สวัสดีครับศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาครับวันนี้พูดคุยในเรื่องของพระราชนิพนธ์ในสมัยรัชกาลที่
ครับ
9 นะฮะ อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาผมสุธีสุขสากลครับ
นพดล ทิติภาธรครับ
พบกันยามเช้า 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทุกคลื่นวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบกทั่วประเทศครับ
จะเจอกันในยามรุ่งอรุณเช่นเคยนะครับ
พบกันในช่วงนี้นะครับสถานการณ์น้ำก็เข้ามาแล้วนะครับโดยเฉพาะที่ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับหลายจังหวัดในโซนภาคกลางนะครับตั้งแต่ สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา ลามมาถึงนนทบุรีปทุมธานี
ครับ
นะครับ
ก็มันเป็นช่วงที่ น้ำจะมาช่วงนี้แหละนะฮะกันยาตุลา
ครับ ครับ
ที่เราจะต้องเจอกันแทบทุกปีนะฮะ
แทบจะทุกปี
ครับ
นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งสทนช.กรมชลประทานนะครับรวมไปถึง หน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะ การบรรเทาสาธารณภัยคือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
ที่จะต้องบูรณาการร่วมกันนะครับในการ ป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับปัญหาที่เคยเกิดขึ้น แล้ว มีการทบทวนการปฏิบัติในปีที่ผ่านๆมา ก็น่าจะทำให้การรับมือดีขึ้น
ครับ
นะฮะเช่น เครื่องไม้เครื่องมือ ที่ใช้
ครับ
นะครับก็คงจะ มี ความเป็น มาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับสมัยก่อนก็อาจจะใช้แค่เพียง กระสอบทรายเท่าที่พอจะทำได้แต่ตอนหลังก็คงจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ ผมเชื่อว่า กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็คงจะไปดูงานที่ต่างประเทศด้วยแหละนะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็นำความรู้ที่ได้มาปรับใช้
ครับ
ในบ้านเรานะครับ
ครับเหมือนอย่างปีก่อนที่เราเคยเห็นบิ๊กแบ็กอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันไม่ใช่แค่กระสอบทรายเล็กๆกว่าจะมาเติมเต็มให้ได้จำนวนที่มากเนี่ย มันใช้เวลานานแต่พอใช้บิ๊กแบ็กนะฮะ โอ้โหใบใหญ่
อืม
ใบเดียวจบเลย
ครับ
เร็ว ครับ
ครับแล้วก็ยังมีอีกหลายอุปกรณ์นะที่ทันสมัย
อีกหลายอุปกรณ์ ครับ
ที่สามารถที่จะบล็อกน้ำได้เนี่ยนะครับเราก็เห็นได้จาก ช่วงที่น้ำท่วมเชียงใหม่นะ
ครับ
เออ ที่เขาแบบทันสมัยเนี่ยเขาจะมาบล็อก หน้าโรงแรมของตัวเองอะนะ
ใช่ครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ก็ หลังจากพ้นวิกฤตแล้วเนี่ยก็เก็บเอาไว้ใช้ได้
ครับ
ในครั้งต่อๆไปนะครับ
นั่นหมายถึงว่า ต้องมีการวางระบบ การไหลของน้ำอะไรต่างๆเนี่ยภายในโรงแรมของตัวเองด้วย
ครับ
ต้องวางไว้ก่อนนะและ
ระบบมันรองรับ
ใช่ต้องรองรับกับระบบที่มีอยู่ด้วย
ครับเหมือนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามัน รองรับโปรแกรมต่างๆได้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลด เอาโปรแกรมเหล่านั้นเข้ามาใช้งานได้
ครับ
นะฮะเหมือนคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันถ้าเครื่องมันมี ฐานที่รองรับระบบใหม่ๆได้ก็เข้ากันได้
อืม
เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะนำพาความ เจริญต่างๆเข้ามานะครับคนใน ที่นั้นๆก็ต้องมีความพร้อมอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่9นะได้เคยพระราชทานเอาไว้ว่าการที่จะ นำความเจริญทางด้านเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆเข้ามาสู่ชุมชนก็ต้องดูว่าพร้อม หรือยัง
ครับให้ชุมชนมีความรู้ก่อนใช่ไหมครับ
นะ มีความรู้ก่อนมีความเข้าใจก่อนว่าระบบมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
นะแล้วผล กระทบหรือข้อจำกัดที่อาจจะมีเรื่องอะไรบ้าง นะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบในระยะยาวอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยนะครับ เราอยากจะ ให้ชุมชนของเราเนี่ยมีร้านสะดวกซื้อ เหมือนกับที่ในเมืองเขามีกัน
ครับ
นะฮะร้านสะดวกซื้อก็คือร้านที่ มีสินค้าหลากหลาย ห้องแอร์
อืม
ขายตลอด 24 ชั่วโมง นะครับ นึกอยากจะกินอะไรนึกอยากจะดื่มอะไรเนี่ยก็มีกินมีดื่มได้ตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้ามองเผินๆก็ดูมีแต่ข้อดีนะ
อืม
มันไม่เห็นจะมีข้อเสียอะไรเลยนะครับ แต่พอมองไปถึงบริบทเดิมของชุมชนนั้นๆเนี่ยนะฮะ ว่าชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงรายจ่ายหรือรายรับที่ได้เข้ามามันสัมพันธ์ balance หรือสมดุลกันหรือไม่อย่างไรเนี่ยถ้าไม่ได้ศึกษาไม่ได้
ครับ
เตรียมความพร้อมตรงนั้นเลยเนี่ยมันเป็นสึนามิเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็เป็นการกระตุ้นให้คนเนี่ยมีความอยากเพิ่มไง ขณะที่รายได้เนี่ยก็เท่าเดิม
เท่าเดิม
แต่ว่าความอยากที่จะ อยากจะกินอยากจะ ดื่มอยากอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ
มันมากขึ้น มากขึ้นบางทีมันก็ยั้งไม่อยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับกินขนมชิ้นนั้นซึ่งมีราคาแพงถ้าเทียบกับข้าวเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เรา จะได้กินขนมอร่อยๆเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะกินได้ทุกวันนะฮะ
ครับ
นานๆสักครั้งหนึ่ง นะครับ พ่อแม่เข้าไปในตัวเมืองหรือว่ามีญาติกลับมาจากกรุงเทพมีขนมแปลกๆเอามาให้เด็กได้กิน
อืม
นะครับสมัยก่อนเขาจึงบอกว่า
มันเป็นภาพอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่ฮะ
คือเด็กเนี่ยคอยขนมเลยแหละ
คอยขนม
คือถ้าพ่อแม่หรือว่าญาติไปทำธุระที่ต่างเมืองเนี่ยนะ
รอขนม
ครับ
เดี๋ยวซื้อขนมไปฝาก
อืม
สมัยนี้มุกนี้ใช้ไม่ค่อยได้นะ
ไม่ได้ๆหลาดดื่น
บอกเดี๋ยวอย่าร้องนะเดี๋ยวซื้อขนมให้
อืม
เด็กตัวนี้อะไรอ่ะทำไมต้องปลอบกันด้วยขนมไม่เข้าใจ
ครับ
สมัยก่อนอาจจะใช้วิธีเอาขนมมาล่อได้อยู่นะ
อืม เออแต่ถ้าปลอบด้วยการเติมเกมให้เนี่ยโอเคนะ
โอเคยิ้มออก
<chuckles>
<laughs> หรือซื้อ iPhone ให้ใหม่อะไรเงี้ยนะโอ้โหยิ้มออกแต่ถ้าบอกเอาขนมมาให้โอ้ไม่ชอบไม่อยากกิน
ครับ
นะครับก็นั่นคือยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ
อืม
วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องพระราชนิพนธ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับแม้ว่าพระองค์จะ ทรง เจริญวัยและทรงเข้ารับการศึกษาหรือทรงพระอักษรอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ก็ตาม ถึงแม้ว่าจะทรงศึกษาภาษาต่างชาติภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันภาษา ละตินนะครับ จนพระองค์เชี่ยวชาญในภาษาเหล่านั้นแล้วก็ตามแต่ว่าเมื่อทรงเจริญวัยก็ได้ทรงศึกษา ภาษาไทยอย่างจริงจังนะครับ ทำให้พระองค์นั้นทรงมีความสามารถหรือพระปรีชาในการใช้ภาษาไทยได้อย่างยอดเยี่ยมอีกภาษาหนึ่งนอกเหนือจากภาษาสากลนะครับ
ครับ
ทรงมีพระราชหฤทัยรักภาษาไทยแล้วก็ได้ พระราชนิพนธ์ เป็นหนังสือไว้หลายเรื่องด้วยกันนะครับ พระราชนิพนธ์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ถือว่าเป็นการบันทึกทางประวัติศาสตร์ของประเทศเลยก็คือพระราชนิพนธ์ในเรื่องของพระราชกิจรายวันของรัชกาลที่8นะครับซึ่งเป็นบทความสั้นๆเกี่ยวกับพระราชจริยวัตรของพระบรมเชษฐาธิราชก็คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์
ครับ
นะครับรัชกาลที่8แห่งราชวงศ์จักรีซึ่งเป็นพระบรมเชษฐาธิราชหรือว่าเป็น พี่ชาย ของพระองค์นั่นเองนะครับพระราชนิพนธ์ในเรื่องเมื่อข้าพเจ้าจากสยามมาสู่สวิตเซอร์แลนด์ นะครับเป็นบันทึกประจำวันที่พระองค์ทรงเขียนไว้ก่อนแล้วก็ระหว่าง ที่เดินทางจากประเทศไทยไปสู่สวิตเซอร์แลนด์ก็คือระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 สิงหาคม 2489 นะครับ
ครับ
ครับ
เป็นการบันทึกข้อความไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นทึกข้อความไว้
แล้วนำมาเล่าทีหลังนะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆคือภายหลังจากที่ พระองค์ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้วสืบต่อจากรัชกาลที่ 8 ในวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ก็คือจัดงานพระบรมศพอะไรต่างๆพอสมควรแล้วพระองค์เสด็จกลับไป
ครับ อืม
นะครับ ทีนี้ มีพระราชนิพนธ์อีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดคุยกันในรายการอยู่บ่อยๆเลยก็คือเรื่องพระมหาชนก โอ้นี่ทรงคุณค่ามากเลยนะ
ครับ
ครับ
เป็น พระราชนิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องของความพยายาม
ความเพียร
นะ ความเพียรพยายามใช่ไหมครับช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่แบบ
ใช่ครับ
เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยนะเหนื่อยอยู่นะ
ครับ 40 นะฮะ
ครับ
ฟองสบู่แตก
ประมาณนั้น
นะครับแล้วก็คนคิดสั้นก็มีเจ้าของกิจการบริษัทห้างร้านต่างๆปิดตัวลง เนื่องจากไปต่อไม่ไหวท้อแท้แล้วก็มีข่าวว่า มีคนคิดสั้น
ครับ
นะครับมีคนตกงานเป็นจำนวนมาก นะครับพูดง่ายๆก็คืออยู่ในภาวะวิกฤตด้านเศรษฐกิจเลยนะครับแล้วพระองค์ก็มี พระราชนิพนธ์ในเรื่องนี้ออกมาซึ่งก็เป็นการฉายภาพ ความวิกฤตที่เกิดขึ้นแก่พระโพธิสัตว์ก็คือพระมหาชนก ว่าในยามวิกฤตนั้นแก้วิกฤตสถานการณ์ในวิกฤตอย่างไร
ครับ
สมมุติว่ามันไม่มีทางอื่นที่จะต้องไปแก้ในฉับพลันทันใด ก็ต้องกัดฟันสู้ไปก่อน
อืม
นะแม้ว่าสถานการณ์นั้นอาจจะเสี่ยงอยู่ยังไม่ค่อยไว้วางใจนักแต่ว่าทางเดียวที่ทำได้ก็คืออย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดกำลังใจ
ครับ
ครับ
ให้สู้ต่อไป
ให้สู้ต่อไป
อา
แม้ไม่เห็นฝั่ง แต่ให้รู้ว่าฝั่งอยู่ฝั่งนู้นแหละ
ครับ
แต่มันยังมองไม่เห็นแต่ว่ารู้ว่าถ้าไปเรื่อยๆมันถึง
อืมเพราะว่ายังมีความสามารถอยู่
พระมหาชนก ยังมีความสามารถอยู่ก็ใช้ความสามารถก่อน
ยังมีความสาม ใช่ครับ
นะครับ
อืม
ก้าวต่อไปอย่างที่ใจคิดว่าเท่าที่จะทำไหวในทำนองนั้นนะครับ วันนี้ก็ให้กำลังใจคุณผู้ฟังทุกท่านในช่วงที่สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับบางวันก็เย็นบางวันก็หนาวบางวันก็ฝนบางวันก็ร้อน นะครับบางวันก็ฝนฉ่ำเลยเนี่ยนะครับ ก็เลยนึกถึงบทเพลงนี้ที่พี่เบิร์ดธงชัยขับร้องเอาไว้นะครับชื่อเพลงเล่าสู่กันฟังครับ ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน นึกแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย สวัสดีครับพี่บัวลอยสวัสดีพี่หนูนาสวัสดีพี่ดุสิตจันทราครับพี่นภาบุญลาภครับ พี่สวัสดิ์ชาดาครับอุบลท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะพี่หนูนาพี่นภาคุณยายแอ๋วคุณเดือนจรัส นะฮะ คุณคณิษฐาประดิษฐ์นะฮะ คนชอบดีโอสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ บทเพลงเล่าสู่กันฟังครับ
ครับ เออสมัยก่อนเขาเล่ากันยังไงนะ
ครับ
ในยุคที่เพลงนี้ ดังเนี่ยอาจจะเขียน จดหมายพอได้นะช่วงนั้นยังได้อยู่นะ
โทรได้แล้ว
โทรได้แล้ว
มีโทรศัพท์ที่ใช้กันโดยทั่วไปแล้ว
เออ
นะครับตอนที่มี โทรศัพท์เคลื่อนที่ เครื่องแรกที่ใช้เลยก็จะเป็นโทรศัพท์บ้านแต่ว่ามันเชื่อมกับโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็เรียกว่า PCT
ครับ
จำได้ไหมฮะ
จำได้ครับ
ยุคหนึ่งนะฮะประมาณสักปี
ใช่ครับ
40 41 อะไรแถวนั้นเนี่ย นะครับก็ย้อนกลับไปไม่นานนะฮะแค่20 กว่าปีที่ผ่านมานี่เอง ตอนที่เพิ่งจะมาเริ่มมีโทรศัพท์มือถือกันเนี่ย นะครับ
ครับ เออ PCT เนี่ยหลายคนก็เคยใช้นะ
ครับผมเองเคยใช้
ผมก็เคยใช้เหมือนกันนะครับ
Packlink เพจเจอร์
โอ้โฮแน่นอนนะครับ
เคยใช้นะฮะ
แต่หลายคนไม่ชอบบอกโดนตามตัวโดนตามตัว
ไม่ทันใจ อ๋อ อ๋อนะฮะ
<laughs> โดยเฉพาะคนที่มีงานแบบรุมๆอะนะ งานชอบมารุมเนี่ยบอกโอ้โฮดังทีไรนี่ใจแบบแป้วๆทุกทีเลย
ในความสะดวก
ยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยมาอีกแล้ว
ในความสะดวกนั้นก็มีคำสั่งงานมาด้วย
ครับ
อ๋ออยากได้คำสั่งใจ
อืม
แทนคำสั่งงาน
คำสั่งใจไม่มาสักทีหนึ่ง
ครับ เนี่ยหลายคนก็เลยมีนโยบายนะฮะว่าเสาร์อาทิตย์นี่จะปิดเครื่อง
ครับ <chuckles>
<laughs> เป็นการคืนสันติสุขให้แก่ชีวิตนะฮะ ลองปิดโทรศัพท์มือถือ สักวันหนึ่งแบบไม่รับ ข้อมูลข่าวสารอะไรเลยสักวันหนึ่งเนี่ย ชีวิตมันจะเป็นอย่างไรหรือไม่ก็ไปอยู่ในสถานที่ที่อับสัญญาณก็ได้นะ
ครับ
ถ้าต้องการแบบพักผ่อนจริงๆนะฮะหรือไปเขาเรียกอะไรฮีลใจ
อืม
ให้กับตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่อากาศดีๆสักวันดูแต่ขาดอย่างเดียวก็คือสัญญาณไม่ดีสัญญาณไม่มีเนี่ย มันกลายเป็นว่า มันคลายความวุ่นวายไปพอสมควร
ครับ
ครับ
ครับเออดีเหมือนกันนะ
ครับ
แต่หลายคนบอกว่ามันไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่ารายได้ฉันอยู่ในนี้
<laughs>
<laughs>
หลายคนก็ฝากชีวิตไว้ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ครับ กลายเป็นว่าเป็นพื้นที่หนึ่งซึ่ง เรียกกันว่าสังคม นะฮะก็คือโซเชียลก็ใช้ว่าโซเชียลโซเชียลก็แปลว่าสังคมใช่ไหม
ครับ
เป็นสังคมที่เราก็พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเนิ่นนาน
อืม
ในแต่ละวันเนี่ยเวลา 24 ชั่วโมงก็บอกวันวันหนึ่งบางทีก็ กึ่งหนึ่งเลย หรือบางทีก็เกินกึ่งหนึ่ง
ครับอืมมีทั้งดีและไม่ดีไม่ดีก็เยอะนะ
นะครับ เยอะฮะ
บางทีข่าว Fake News เนี่ยมันไม่น่าที่จะเป็นข่าว Fake ที่แบบ สะเทือนใจคนขนาดนั้นอย่างเช่นบอกถึงนักร้องดังที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ทางรถอะไรเงี้ยนะแล้วขึ้นมาเป็นแบบ
อืม ครับ
ให้คนเข้ามาดูอะไรเงี้ยนะ
ครับ
จริงๆมันไม่ใช่อะนะ
ครับ
คือ fake 100% นะแต่คนก็ยังเข้าไปดูนะ
อืม คนเข้าไปดูไงฮะ
เขาก็หวังยอดไลค์กะว่าจะทำเงินจากพวกนี้ไง
อ๋อครับ เนี่ยนะฮะแล้วทุกวันนี้สิ่งที่เป็น Fake News เนี่ยมันก็ เนียนกว่าเดิม
อืม
ด้วยความที่สามารถที่จะสร้างเสียงให้เป็นเสียงใครก็ได้ สามารถที่จะทำหน้าตา รูปร่างหน้าตาให้เหมือนใครก็ได้ซึ่งไม่ใช่ลักษณะของการตัดต่อละ
ครับ
เป็นระบบ AI
อืม
แต่ก่อนการตัดต่อก็คืออาจจะมาแค่หัวนะตัวเป็นของใครเราก็ ดูแล้วมันก็ไม่เข้าอ่ะ
หน้านี่ขาวเชียว
ขาวเชียว
ตัวคล้ำ
คอดำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
<chuckles> ครับ
สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าแค่มีต้นฉบับ เนื้อตัวหน้าตาของคนคนนั้น แล้วก็เข้าสู่ระบบปฏิบัติการมันสั่งให้ออกท่าออกทางแม้แต่พูดเนี่ยปากกับเสียงก็ตรงกันได้ด้วย
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับถ้าหากว่านำเทคโนโลยีแบบนี้เอาไปใช้ในทางที่ หลอกลวง ก็จะมีคนที่ติดกับดัก
อืม
ถูกหลอกถูกลวงมากมายนะครับแล้วก็ จะเห็นว่ามีไม่ใช่น้อยที่เชื่อ
ครับ
แล้วแชร์อย่างรวดเร็ว
น่าแปลกเหมือนกันนะ
ครับ
เออ แหมแบบที่เชื่อแบบเชื่อสนิทก็มีเนาะ
ใช่ครับ
มันต้องจริงแน่ๆเลยอะไรเงี้ยนะ
จริงแน่ๆแล้วประเภทที่ เขาบอกว่า บางคนแชร์ไปนี่ก็ยังชั่วเขายังชั่วตรงที่แชร์ไปแล้วเนี่ยมีคนมาคัด มาแย้งด้วยหลักฐาน ข้อเท็จจริงก็ยังพอทำเนาแต่บางคนนี่เห็นแล้วเชื่อเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่เห็นมีใครมาบอกมาเตือนอะไรเพราะมันเก็บไว้กับตัวเอง
ครับ
<laughs> ถ้าแชร์เนี่ยบางทีเพื่อนยังเห็นด้วยความหวังดีเพื่อนอาจจะส่งข้อความมาบอกใช่ไหมฮะว่าเฮ้ยไม่จริงนะอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เห็นแล้วเชื่อเลย
อืมๆ
เก็บเป็นความลับอยู่ในตัวเอง นะฮะอย่างนี้ก็มีอันนี้ก็ยิ่งต้องระมัดระวังนะครับพระราชนิพนธ์ที่ ในหลวงรัชกาลที่9ได้พระราชทานเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องของพระมหาชนกที่พูดถึงนี้ทรงคุณค่ามาก ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางแล้วก็ ที่มาของเรื่องนี้ก็คือทรงค้นคว้าศึกษาจากพระไตรปิฎก นะครับคือพระองค์มีโอกาสได้สดับพระธรรมเทศนาของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วินธรรมสโรมหาเถระแห่งวัดราชผา
ครับ
ติการามเนี่ยนะฮะ เรื่องพระมหาชนกเสด็จทอดพระเนตรพระราชอุทยานในกรุงมิถิลาที่แสดงให้เห็นถึงการบำเพ็ญวิริยะบารมีของพระมหาชนกนะครับซึ่งก็มีคติแจ่มแจ้งและก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลแก่ชนทุกหมู่เหล่าจึงทรงเก็บไว้ เก็บใจความสำคัญของเรื่องเนี่ยนะฮะแล้วก็ทรงดัดแปลงเป็นพระราชนิพนธ์ด้วยสำนวนที่ทันสมัย เพื่อให้เหมาะสมกับปัจจุบันแล้วก็ดัดแปลงแก้ไขเรื่องตอนท้ายในคติธรรมที่เกี่ยวกับการศึกษาเพิ่มเติมโดยทรงแสดงให้เห็นว่าความเพียรที่บริสุทธิ์เป็นคุณธรรมที่สำคัญ
ครับ ความเพียรนี่อยู่ในคุณธรรม38ประการนะ
ก็อยู่ในนั้นก็คือ เรื่องของการเดี๋ยวนะ มงคลชีวิต38ประการใช่ไหม
พูดผิดมงคลชีวิตนะมงคลชีวิตน่าจะมีเรื่องของ
อ๋อมี
หลักความเพียรเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ความขยันในการงานมีสิ
มีนะ
ต้องมี
ครับ
เดี๋ยวว่างๆจะเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในปัจจัยแห่งความสำเร็จ
อืม
นะฮะคนถ้าลองมีความเพียรใช้ความเพียรอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนแล้วก็ย่อมประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ จะอยู่ใน แน่ๆเลยก็คือเรื่องของอิทธิบาทสี่
ครับ
อิทธิบาทสี่ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ก็คือฉันทะพึงใจพอใจนะเราพอใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะมีใจรักนะสองวิริยะเลย
ครับ
ลงมือปฏิบัติใช้ความเพียรพยายามไม่ท้อง่ายๆเนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีสูงถ้ามี จิตตะคือความเอาใจใส่วิมังสามีการประเมินผล ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่มีหลักมีฐานนะฮะ อีกสักเพลงหนึ่งนะฮะเพลงนี้สำหรับ ให้กำลังใจคนที่อกหักผิดหวังและมีความรู้สึกว่าชีวิตเราเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วหัวใจเราเหลือครึ่งเดียวแล้วเพราะว่าไปฝากเขาไว้อีกครึ่งหนึ่ง
ครับ
เขาเอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยนะ
อืมนะฮะรีบทวงคืนมานะเหลือที่ครึ่งนึงเนี่ยเหลือครึ่งนะฮะ
ครับ <laughs> ฟื้นฟู
ฟื้นฟูแล้วก็เยียวยานะครับ
ดูแลตัวเองนะครับครึ่งหนึ่งของชีวิตจากแอมเสาวลักษณ์ครับ ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น สวัสดีครับพี่บัวลอยครับคุณ อัศรณีไทยแท้ถูกไหมฮะ พี่หนูนาพี่ดุสิตพี่นภา สวัสดีครับพี่เดือนจรัสนะฮะ นิดเดียว ครึ่งหนึ่งของชีวิตครับ
ที่เราทำหายไป
ครับ
<chuckles>
เดี๋ยวบนนอนเสียดายมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะ
ครับ
จะเอามาดูแขนดูขาดูมือดูตัวของตัวเองก็ยังอยู่ครบนี่
แต่ช่วงนี้หน้าซูบไปหน่อย
ทำไมฮะ
เราไม่ยอมปล่อยไง <chuckles> คิดมากคิดมากถึงอดีตที่เสียไป
อ๋อ ครับ
นะ
ฟื้นฟูดูแลตัวเองนึกอะไรไม่ออกก็บอกว่าก็ เริ่มจากภายนอกก่อนภายในมันยากก็เอาภายนอกก่อน
ครับ
เริ่มจากการรับประทานอาหารเริ่มจากการออกกำลังกาย เริ่มจากการพักผ่อนให้เพียงพอพอหน้าตามันสดชื่นเนื้อตัวแข็งแรงขึ้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็ค่อยๆฟื้นฟูภายในเนื่องจากมีคนมาทักมาถามโอ้หน้าตาสดใสขึ้นเนี่ย ร่างกายแข็งแรงดีจังเลยเนี่ยมันก็เริ่มมีกำลังใจใช่ไหมฮะ
อืม
เอาสิ่งที่ทำได้ง่ายก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆทำในสิ่งที่ยากเพราะใจมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันก็ย่อมยากเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราไม่รักตัวเองเราจะปล่อยเนื้อปล่อยตัว ถึงขั้นปล่อยใจมันก็คงจะพ่ายพังไปในที่สุดไม่มีใครช่วยเราได้ถ้าเราไม่ช่วยตัวของเราเองเนี่ย
ครับ
ครับ
พูดถึงเรื่องของการปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะบางคนเวลาอายุเริ่มเยอะนะ
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงคุณสุภาพสตรีพูดถึงคุณสุภาพบุรุษนี่แหละนะฮะ
ครับ
บางคนก็ไม่ค่อยพิถีพิถันในเรื่องของการแต่งกายออกไปนอกบ้านไปทำธุระเนี่ยนะ
ครับ อืม
คือไปสบายเกิน
ครับ
นะฮะ
อืม
ทำให้รุ่นหลานๆบอกโอ้ลุงยอมแล้วเหรอเนี่ย
อืม
อายุแค่40กว่าเองยอมแล้วเหรอรับสภาพเหรอ <laughs> แต่งเหมือนเดิมสิลุงทำใจให้วัยรุ่นเข้าไว้อะไรเงี้ยนะ
อืม <chuckles> อืม อืม เออ
นี่ลูกหลานเขาแนะนำมา
ครับให้สดชื่นเหมือนดังเดิมไม่งั้นก็จะรู้สึกตัวเองไร้ค่าด้อยค่าตัวเอง
ใช่ครับ อืม
นะครับ
ขาดความพิถีพิถันไปนะครับ
ครับ ยังหล่อได้อยู่
ยังได้อยู่
<chuckles> สรุปนะครับหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกในหลวงรัชกาลที่9เคยมีพระราชดำรัสเอาไว้ว่าหนังสือนี้เป็นที่รักของข้าพเจ้าหนังสือนี้ไม่มีที่เทียม และจะเป็นที่เริงใจของผู้อื่นต้องการให้เห็นว่าสำคัญที่สุดคนเราทำอะไรต้องมีความเพียรขอจงมีความเพียรที่บริสุทธิ์ปัญญาที่เฉียบแหลมกำลังกายที่สมบูรณ์ครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดนะครับ
นี่คือศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาเช้านี้ผมสุธีสุขสากล
นพดล ทิติภาธร
เราพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ
แถวได้ข่าวแถวชลบุรีเนี่ยโหฝนตกเยอะนะแถวอะไรบางแสนอะไรพวกนั้นเหรอ
เมืองน้ำ
โอ้ยนะวันก่อนพักพวกไปบอกโอ้โหลุยน้ำมันกลัวเครื่องดับเหมือนกันนะฮะ
เครื่องดับ
แต่หลายคนก็ดับเหมือนกันนะ
เครื่องดับแถม ป้ายทะเบียนหายอีก
โอ้
น้องแปมนี่ก็หายไป
หายเหมือนกันนะ
หายเหมือนกัน
ลุยน้ำเนี่ยนะ
ใช่ครับเมื่อ 2-3 วันเนี่ย
น้ำพาไปเลย
ยังไม่ได้ไปหา ที่ขนส่งเลยให้เขาออกให้ใหม่ พี่ชริน
อืม หายเหมือนกันเหรอฮะ
ก็หายเหมือนกันเมื่อวานนี้เอง
น้ำพาเหรอฮะ
นำพาไปแถวสมุทรปราการ
โอ้
นี่ฮะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นก่อนออกจากบ้านแล้วรู้ว่าอาจจะต้องลุยน้ำนี่ เช็คน็อตเช็คอะไรหน่อย
ใช่บางทีน็อตมันหลวมนะ
ใช่ครับแล้วน้ำกระแทก แทกหลุดเลยนะ
อืมอืม
เนี่ยพอน้ำแห้งแถวที่กลับรถใต้สะพานแถวหน้าปากซอยที่บ้านนี่เต็มไปหมดเลย
ป้ายทะเบียนเต็มหมดเลยอ่ะ
ใช่ฮะไอ้ตรงที่กลับรถเนี่ย
อืมอืม
คนก็เก็บแล้วก็มาวางใกล้ๆที่กลับรถให้คนได้เห็นว่า อยู่นี่นะจ๊ะ
โอ้ยังดี
<chuckles> ฮะ ลาใหม่ โอเค เอาล่ะ แล้วครับเวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้วนะครับลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ผมสุธีสุขสากล
นพดล ทิติภาธร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หน้าจอเหมือนจะค้าง นะ
อืม
เหมือนจะค้างขออภัย ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ